สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตายชนบทมาแล้ว วันนี้มากับคุณนายจินตรากับคุณหญิงอ่า พิมพา
ผักผัก
คุณนายจินตรากับคุณหญิงพิมพา
ผักดูจานแก้ว
คุณนายจินตรากับคุณหญิงพิมพาก็มาจ่ายตลาดนะคะ ซื้ออะไรคะ
เออจาน
กี่อันนับดูสิ
ยังไม่ได้นับเดี๋ยวก่อน
มัดมัดนะ ที่พูดกันเมื่อกี้น่ะ
โอ้เอ็งหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบมัด
สิบมัดสิบมัดสิบมัด
มัดเลย สิบ สิบ
อุ้ยนี่ครกใหญ่ๆกิน กินครกใหญ่
ติงปะติงอยู่เลย
อุ้ย อยาก เสียดายเด้มันหนักเอาไปไม่ได้ ไม่พูดถึงเอาไปโน่นน่ะ อู้จานเยอะแยะเลยอู้น่าซื้ออ่ะ
มวยอันนี้มามือมัดมาน
เขาให้เอาจานแตกๆ
ที่รวยยังไง
เขาให้เอาจานแบบแตกๆ
ใบละ
โอ้ยเยอะแยะเลยนี่
กินข้างให้เอาแต่
นี่ดูกระทะ ดูกระทะ
มาต้องมึกเลยคนตา ซื้อไว้สิไปตำให้กินไว้ในเฮือนยิงเลยเด้อ
อ่ะ อืม ในเฮือนเองมันก็ค่ะ
มอง
ในเฮือนเองมันก็ค่ะครก
เวียนเด็ก
โอ้ เยอะแยะเลยเขาขายยังไงจินมัดเท่าไหร่
เป็นโลโลสองร้อย
โลสองร้อยอ้าวเมื่อกี้ทำไมเขามัดเป็นสิบอ่ะ
ต้องเป็น
ทำไมเขามัดสิบอ่ะเมื่อกี้
นี่ยังจะไปในสนาม ลอง
มันนี่บอกโลละสองร้อยกว่า
จาน
จานให้ถ้วยอ่ะ
อันนี้คู่
ถ้วยล่ะถ้วย
มันดูเลิกเนาะ
มันใหญ่ไป
มือครูนี่อันนู้นรุ่นตูดค่ะแต่ลองจับได้มันรุ่นตูด อันนี้โลประมาณ
อันไหน
มือใบใหม่
อันนั้นสองร้อยสามสิบบาท
กี่อัน
มัด
ยันนี่บ้านปี
สิบ
สิบอันสองร้อยอันละยี่
ยี่สิบสาม
อันละยี่สิบสามบาท
เดี๋ยวนี้บ้านปีก่อน
อันนี้ปี
อันละยี่สิบสามบาท
เอาแต่โต๊ะใหญ่ๆสั้น จานนุกกะปี
นี่แบบนี้ไม่ชอบเหรอ แบบนี้ไม่ชอบเหรอ
โต๊ะหนึ่งก็ทาตะ
อีทาโต๊ะกลมมันมี
จีนแบบนี้ไม่ชอบเหรอจีน
โต๊ะกลม โต๊ะกลม
แบบนี้ไม่ชอบเหรอ
ไม่ใช่เขาว่าโต๊ะยาวว่ะกิน โต๊ะยาวหนูพันน่ะ ถ้าก็โต๊ะยาวโต๊ะเนี่ยทงทงที่ขนาด
โต๊ะยาวเพิ่งทาเอา
ร้อย แต่อันนี้นี่อันนี้มันก็ได้แต่มาร้อยมันโล นั่ง อันนี้เป็น
ละร้อยเนี่ยมันถูกได้เนี่ยอันละร้อยเนี่ย
มันหนาอยู่นะ
มันหนามันสแตนเลสยังหนาเลยนี่อยากซื้อกลับ
อันนี้ของยี่ห้อฟูฟู
อยากซื้อเอาไปอยู่
ปิ้งเยอะ
คนไปแม่งเมืองนอกเลย อยู่นี่มีแล้ว แต่ก็เห็นมันถูกดีอะร้อยหนึ่งเนี่ย สิบสองอันใช่ไหมโลหนึ่งเนี่ยสแตนเลส ช้อนส้อม เนาะ อืม
อยู่เฮ้ยเนี่ยงกระเม็ด เวียมันอยู่อันหน้าตกลงนี่แต่ก็แค่ไม่ได้เอง
ในถ้วยในจานเอาอันไหนเน็ต
คือจานจาน
จานเอาอันไหนแบบไหน อ๋อสีฟ้าฟ้า
กินกินเหลือกอันนี้
อันนี้อยู่ที่ตราไก่
เมียน
อืม มันเข้ากันนะ
ปูเวียก็แค่ปนอกบ่
นะ
เวียปูก็แค่ปนไหน
เฮ้ย
นี่
ได้เนี่ย
มาเขมรมาเขมร
อันนี้ ราคานี่อันนี้อันนี้ลดอะไรว่าราคา เอาอันนี้นี่เอาอะไร
มันเอาสอบอะไรจริง แล้วก็แค่ปนไหนเหรอ
นี่มีច្រើន
จะพูดรัวโอ้ยกับบ้าน
រក រកឡើងតាត្រាកៃនេះ
จ้า
មានដែរ
กระเป๋าสิเอ็มโบ
ได้แล้วถาดใส่ส้มตำใบหนึ่ง
ระบบฉลองเลยเด้อ
<laughs> ฉลองเลยบ่
จ้า
ฉลองเลยก็ฉลองใครจะตำให้กิน สวยเนาะ
เอาโคกป้อม
คกน้ำบ่
ไอ้ทดลองก่อนทดสอบทดสอบเหรอ
ทดลองก่อน เอาคกน้ำไว้ฉลองคกไว้กิน
ลอง
เลือกให้หน่อยใครเลือกเป็นครก
นี่แหละค่ะจะเอาเอารุ่นอย่างนี้แหละเนี่ยมันจะตำพอดี
นอนอันนั้นดำยาวๆเท่สัก
เอาเราไม่เกี่ยวเราเลือกใหม่ได้
เลือกไม่ได้วะ
สาก
อ๋อเลือกเร็วเลือกเร็วสากกระเบือ
อันนี้นี่มาอะไรกับบาทกันเนี่ย
โอ้สี่ห้าร้อย แม่พี่มาสืบมือนันห้าร้อยมั้ง
ยืงนะยืงจะชอบตะดึกเล็กเลย
นอนไม่เปลี่ยน
<laughs> จินตราไม่ชอบเด้อสั้น
อุ้ยยยกเต้นนี้ระโบกกัน
อันจะบาท
ก็เบรกหมด
ๆ
เกรง
ของน้องให้มันเตี้ยเจี้ยมวยนัว
จังถือเตะเตะ
อันยาวๆเออนั่น
กัน เออนั่นแหละไอ้นั่นแหละดี
เอ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลองฉลองฉลอง
ไอ้เหรอ มวยมันอะไร
เฮ้ยฉลอง ส้มตำเฮ
โอ้ย้ไม่ได้นะมันบอกโอ้ยสีม่วง
ย บอกเลยบ่
บอกมาเลยติดบกตะบกทองบกสบายกระบานบกปูดกระบานไงเนี่ย
ถึงมัน เฮ้ย
เอาสงอปูดบกกระบาน
เออเอออะไรก็ได้ชิมนนทาดเอาทาดด้วยนน
ติงปูดเด้อ
บกบกสวายที่นั่นเที่ยงกินสวาย
ฉลองนะ อืม บอกสิ
พูดเถอะละ
ปูดทองสบายทองบกซีเลย
ฮะ
อืมเมียนเมียนอืม
เจ้าจะซื้อไว้ให้หยังเขา
งัวยืมกันตะบก
อืมนำจะบอกเอ้ยเดี๋ยวเจจินจะฉลอง
จากคอยบ่ค่อยอยากได้แต่ว่าคัน ครึ่งคอยอยากได้อยู่
ครกใหม่ <laughs> ชีเดี๋ยวเจจินจะฉลองครกใหม่เยตาได้ครกอันหนึ่ง
เอาไว้ห่อขนมข้าวต้ม
อยากเอาไปเมืองนอกเด้มันเอาไปไม่ได้มันหนัก อันนี้เอาไปกระแตกปีก่อน
นี่มันแตกแถเด็ก
มันหนัก
ตำจน
โอ้ย มีครกเหล็กด้วยนะ
เล็กเข้านะเล็กดิบนะ
โอ้ยบ้างไหนไหน
เออ
เออเนาะ ครกนะเนี่ยแล้วนั่น
มองครกเล็กครกเดเอ่อครกหิน ครกไม
ออม้ไงเนี่ยจับปิงได้ปิงจึงละออ้มน่ะ
โอ เนาะ
เนี่ยแต่เมื่อนี้นี่จึงลอง
ลองดูลองดูซิลองลองตำตำดู
เอาอันเหมือนเนี่ยมือละข้าบอกวันจะได้ มือที่นี่มองแต่
เนาะ
เด็กเจีย
วันมา
ครกเหล็ก <laughs> ครกเหล็ก
โอ้เนี่ยกระถอก
แค่นี้บอก
เออพร้อม
ห้าพัน โอ้
เห็นไหม
ได้ตั้งเยอะ
ได้รับใจตรงไหน
ห้าพันห้าพัน
ต่อใจแล้วไปเจ๊
นั่นสะพายทำมืออย่างนั้นอย่างนั้นเหมาะมากเลย
เหมาะมากเลย
เหมาะกับเป็นคุณนายใจตลาด
<laughs>
นายกางเกงรองเท้าส้นสูงไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ใส่ไม่เป็น
ใส่ไม่เป็น
เพราะว่าตีนมันแตก
<laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวสิ
เจจินไปดูอะไรนุ่น
มันตรงนั้นเยอะนี่ มาเอาผ้าปูโต๊ะ
อ๋อผ้าปูโต๊ะ
โอ้ ยเท้าอยู่ ซื้อผ้าม่านให้คอยแน่
ผ้าปูโต๊ะผ้าปูโต๊ะ
นี่เด้อคอยสิเว้าซื่อๆคอยสิเปลี่ยนตัวนั้นมาเป็นโตจังสี่จังสี่เด้อ
อืมตัวนี้มีรักโอ้สวยนะเนี่ยหนาปึ๊กเลย ตัวเองซื้อแบบไหนไปล่ะ
หนาวอ่ะซื้อแบบ
ไปเข้าไปเข้าไปผ้าม่านผ้าม่าน โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ผ้าปูโต๊ะ
ป้า
อืม
วิ่งตรง
เอ็งกัดตะเนึกมัวพอง
อ้ออะไรเนี่ย
อ้าว
อุ้ยอย่าง
ยืนกัดตะ
มัน
อะไร
เนึกมัวเตอ
อ้าว
ปูตีนอนเนี่ยหกฟุตหกฟุต แค่ร้อยเดียวเองห้าชิ้นด้วย
จ้า
เอ้ยเดี๋ยวโฆษณาให้คนมาซื้อ
ยิง จริงเลยเนาะ
อันนี้ร้านอื่น
ยิงจริงเลยเนาะ
อืม
เมียนเต้
หกฟุต
ว่าบ้านเลย
ร้อยหนึ่ง
เลยมุยเลยข้าง
แต่แบบนี้แบบนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมแบบไม่มีสีนี่
ก็เหมือนกัน กับเนยมุย
เออ
หกฟุต
มอนข้างมุยพี่
อืม
อืม
พาปูมุยแต่อันนี้มันมี
สาม
สองร้อยห้าสิบแต่อันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้มันมี
มี
ห้า
ร้อยหนึ่ง
กัน
เยจินซื้ออันหนึ่งเยเยจินตราซื้ออันหนึ่งเยตาซื้ออันหนึ่งอันนี้ก็คือผ้าผ้าปูโต๊ะ จินตราเหมา ผ้าปูโต๊ะ หน้าเหี่ยวเพราะว่า <laughs> หน้าเหี่ยวเพราะว่าหมดกระเป๋าแล้ว นั่งหน้าเหี่ยวกระเป๋าหมดแล้ว
อีหลีเด้
<laughs>
เออไม่หมดเดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้โชค
โอ้โอ้เย็นโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ซื้ออ่ะ
นี่ นี่
ได้ซื้อไหมพิมพา ไม่ซื้อเอ้ยโอ้ฉลองฉลองไป
อ้าว ตัวใหญ่มัวอ่ะ
ไปฉลอง
มันติงลอตเตอรี่ไอ้บอก
โอ้
ก็บอกมันติงเนี่ย
เดี๋ยวยายต้าจะเอาผ้าปูโตะอีกอันหนึ่งก่อนเอาไปใช้
คุณเองก็คู่บ้าน
เม็ดเม็ดกว้างเม็ดห้าสิบยาวสองเมตรห้าสิบ หนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่แน่ใจเมื่อกี้
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืมเนาะเออ
เหมือนกัน
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยผ้าแบบนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดู
ทำไมมีการอม
แบบนี้ นี่ต้องกันแบบ
อีติดตัวลายดีหลายเด้
ก้างก้างค่ะเนี่ย
นี่
แต่เอาสีฟ้าบ้างเอาแผ่นเดียว
แต่สีชมพูละอ่อนเลยบองปะ
เอาแผ่นเดียว
ยังไงแผ่นเดียว
แผ่นเดียวไอ้น้ำมันคู่ค่ะ
เอออันนี้ก็สีสวยเนาะแต่วิวไปเอาสี
ใช่
อันนี้มันยาวได้มีป้า
ฟ้า
อันนี้สี่เหลี่ยมของเกิดได้นี่
ก็รู้แล้ว
คือเอาสีนี้งามกว่า
อืมเนาะ
คืออันนี้โต๊ะ
ก็เขาไปเอาทรงเขาไปเอาแล้ว
ไม่ปู ไม่ใช่ปูให้เต็มนะมันต้องมีย้อยลงมาด้วยไหน
อืม
อยู่ต้องกัดย้อยก็หูห้องไหน
ของเราเอาแบบนี้แต่ว่ามัน
ตัวนี้สวย
เอา
น่าจะแบบนี้
กว่า
ใหญ่ๆมันจะได้ย้อยลง
ก็บอกว่าสองเมตรห้าสิบกับอีกสองเมตรกับเมตรห้าสิบที่เราเอานี่แต่สีนี้สวยอ่ะไม่
อ่า
อันนี้ละอ่อนนี่
เห็นเมื่อกี้อ่ะ เอาอีกอันหนึ่งไหมว่าโอ้ยสงสารแกแกไปเอาตั้งไกลเรามาเอาสีนี้อ่ะ
เออ
ง่ายเองแหม
นะ
โทรเอากิยูโมปีบ้านอ่ะ
มียังแก่เลยเหรอจะไม่ชอบชอบชอบมันยังกี่อย่างงี้ไหมเดี๋ยวแกมาดูก่อนเดี๋ยวแกมาก่อน
นี่เอาสีแบบนี้ เดินไกลเนาะน่าจะขี่รถไปเนาะ
ใจเนาะ
อ้าวกะกี้ยั่วเฮย
จ่ายตังค์ที่ละอยากได้
ได้แต่บ่เกิด
อืม
เกิดของเกิดได้เกิดก็ต้องจ่ายพ่องไหนหนู
สีชมพูนี่ สีชมพูเลยนี่
กูอันนี้เขียนบินได้เนาะ จ้ะ
แต่ยืนยัน
อ้าว
เนี่ยยิงติดแป๊ดชอบไหน
เพิ่งให้หกสิบยังซื้อมาทอกอีก
ง้อยเยอะมากรูดหน่อย จ้ะโยมมันเส้นมิงปะ
จะรู้ไหมเนี่ย
อยู่ตุกไอโอมันปีเลยเวียร้อยยี่สิบ
เออเส้นเดียวเกิดมันค่อยยอมมากมายเต้แค่มือเส้นก็ก็ยอมมันก็น้ำ
อืมเออเส้นนี้ก็พอแล้ว เออ
หนี
เออเป็นปี
มันบ้านทำมือตึบยังคุณได้ไงเนาะจากตุ่ม
เออ
เก็บกระสอบอะไรเอง
จะตุ
ก็มาเส้น
อันเดียวพอ
เขาเออดูดู
เอาตาเมื่อกี้ หกสิบบาท ซื้อเยอะเดี๋ยวมัน
ยิงติ่งหกสอบเอ็งติ่งแปดสอบ
ไม่ได้ เราจะไปฮ่องกง <laughs>
โอ้ย
จินตราซื้อกระเป๋าจะไปฮ่องกงหาสามี
ดับ ดับกระเป๋ามาเท่านี้นี่
เออเขาจะไปฮ่องกงหาสามีเขาซื้อกระเป๋านะคะจินตรา
เขาจะไปรับสามีจากฮ่องกง
เนี่ยก็มันทอดมันเอ่ยเนาะ พัน
ห้าพันห้า
จ้า ก็มันทอดมันเอ่ยสระทักสอง นี่ป้าติ่งของให้เต็ม
โอ้ย ไอ้ยอมเลยฮะ
ไปหาสามีที่ฮ่องกงนะคะจินตราเขาซื้อกระเป๋าใบใหญ่
ก็ยิงปัน
ไม่ไม่อยู่อ่อน
นี่ นี่ นี่จิน นี่ โยโย่โย่
ว่ารวนเจ็ดเดือนเด้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มีปากหมดหมด
กลับแล้วจ้า จินตราดูเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเอ่ออะไรนะผ้าถุงเป็นกางเกงแล้วนะเนี่ยเขาจะไปรับสามีที่ฮ่องกง <laughs> เอ้ยดูจากผ้าถุงเปลี่ยนเป็นกางเกงนะคะ ไปไปแค่นี้แหละเพื่อนๆแค่นี้แหละ bye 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 ก่อนแล้ว bye bye <laughs> เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว เนาะอืม นนทางโน้นเป็นพวกตลาดสด ทางโน้นเป็นพวกตลาดสดด้านท่านนี้เป็นพวกขายเสื้อผ้าเนาะอืม